ส้มยูสุเป็นผลไม้ตระกูลซิตรัสที่จะมีลักษณะเป็นผลกลมสีเหลืองเปลือกหนา ขนาดจะอยู่ประมาณ 5.5-7.5 เซนติเมตร มีรสเปรี้ยวและมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ จะปลูกมากในประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีค่ะ คนญี่ปุ่นนำส้มยูสุมาประกอบอาหาร เช่น ซอส และน้ำสลัด ซึ่งจะให้กลิ่นและรสชาติที่สดชื่น นอกจากนี้อาจจะนำส้มยูสุมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย เพื่อช่วยบำบัดความเครียดได้อีกด้วยนะคะ ส้มยูสุมีประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านต่างๆ หลายอย่างทีเดียวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ โดยส้มยูสุหนัก 100 กรัม จะประกอบไปด้วยวิตามิน A ร้อยละ 31 วิตามิน C สูงถึงร้อยละ 59 ของปริมาณที่แนะนำต่อวัน ซึ่งวิตามิน C จะมีส่วนช่วยเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวหนังและข้อต่อนั่นเอง นอกจากนี้ส้มยูสุก็ยังให้แคลอรี่ต่ำ และประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด เช่น วิตามิน B วิตามิน E ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม ทองแดง แคลเซียม สังกะสี และใยอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระ ส้มยูสุประกอบไปด้วยกรดฟีนอลิก สารกลุ่มฟลาโวนอยด์อย่างแอนโทไซยานิน แคโรทีนอยด์ที่มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จึงช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ที่อาจจะนำไปสู่โรคเรื้อรัง เช่น โรคเกี่ยวกับสมอง โรคหัวใจ โรคเบาหวานชนิดที่ 2 และมะเร็งบางชนิดค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยในการไหลเวียนของเลือด โดยสารในกลุ่มฟลาโวนอยด์ 2 ชนิด นั่นคือเฮสเพอริดิน และนารินจินที่พบในเนื้อและเปลือกของส้มยูสุอาจช่วยป้องกันไม่ให้เกล็ดเลือดจับตัวที่เยื่อบุหลอดเลือด จึงลดการเกิดลิ่มเลือด และลดการอักเสบของหลอดเลือด ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้ ปรับอารมณ์และลดความเครียด ผลการศึกษาพบว่าการสูดดมน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากส้มยูสุประมาณ 10 นาที จะช่วยปรับอารมณ์ที่ขุ่นมัว และวิตกกังวลให้ผ่อนคลาย และลดความเหนื่อยล้าได้ นอกจากนี้การสูดดมกลิ่นส้มยูสุที่มีกลิ่นหอมผ่อนคลาย ก็ยังช่วยลดอาการก่อนมีประจำเดือน เช่น ความเครียด ความวิตกกังวล อารมณ์แปรปรวน ความโกรธ และความอ่อนเพลียได้ ส้มยูสุอาจมีประโยชน์ต่อร่างกายในด้านอื่นๆด้วย เช่น บำรุงสายตา เนื่องจากส้มยูสุมีวิตามินซีสูง จึงอาจช่วยชะลอความเสื่อมของดวงตา และป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม บำรุงผิว ส้มยูสุมีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงสามารถนำมาสกัดเป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ที่ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส และช่วยลดเลือนริ้วรอย บำรุงสมอง ผลการวิจัยในสัตว์ทดลองพบว่าสารนารินเจนิน ในกลุ่มฟลาโวนอยด์ช่วยพัฒนาความจำ และอาจช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ค่ะ ต้านมะเร็ง ส้มยูสุประกอบไปด้วยสารลิโมนอยด์ที่จะพบมากในผลไม้ตระกูลซิตรัส เจ้าสารนี้จะมีคุณสมบัติเป็นสารต้านมะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งลำไส้ใหญ่ นอกจากนี้ส้มยูสุมีสารแทนเกอริตินและโนบิเลทิน ที่อาจช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็ง อย่างไรก็ตามไม่ควรจะซื้อส้มยูสุหรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของส้มยูสุมารับประทานในปริมาณมาก เพื่อหวังสรรพคุณต่างๆเหล่านี้นะคะ ผลการศึกษาเกี่ยวกับประโยชน์เหล่านี้เป็นเพียงแค่การศึกษาในหลอดทดลอง สัตว์ทดลอง เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องรอผลการศึกษาในมนุษย์เพิ่มเติมต่อไปค่ะ สำหรับส้มยูสุมีรสเปรี้ยวจึงไม่นิยมรับประทานผลสด โดยที่ขายตามร้านค้าทั่วไปมักจะสกัดให้อยู่ในรูปแบบผง น้ำเชื่อมเข้มข้น แยมทาขนมปัง และเปลือกส้มยูสุเชื่อม ใช้ประกอบอาหารได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นน้ำสลัด ซุป ซอสที่ใช้ราดสเต็ก โดยใช้แทนน้ำส้มสายชูและน้ำมะนาวตามสูตรอาหาร หรือผสมกับโซดา ชา และกาแฟ รวมทั้งดัดแปลงเป็นขนมหวาน คนทั่วไปสามารถรับประทานส้มยูสุได้โดยไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ แต่ก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพสำหรับคนบางกลุ่มได้ค่ะ เช่น คนที่แพ้กรดซิตริก ซึ่งพบในส้มยูสุและผลไม้ตระกูลซิตรัสอื่นๆ โดยอาจทำให้เกิดอาการแพ้ เช่น ผื่นแดงคันบริเวณรอบปากและลิ้น ใบหน้า ปาก และลำคอบวม ปวดท้อง ท้องอืด คนที่แพ้กรดซิตริกจึงควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของส้มยูสุ คนที่มีอาการกรดไหลย้อน การรับประทานส้มยูสุซึ่งเป็นผลไม้ที่มีความเป็นกรดสูง อาจกระตุ้นให้เกิดอาการของโรค เช่น แสบร้อนกลางอกและเรอเปรี้ยว คนที่รักษาด้วยเคมีบำบัด อาจทำให้รู้สึกเจ็บภายในปากเมื่อรับประทานอาหารที่เป็นกรดสูง อย่างผลไม้ตระกูลซิตรัส จึงควรปรึกษาแพทย์ก่อนและจำกัดปริมาณในการรับประทาน นอกจากนี้มีการนำเอาส้มยูสุมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยเพื่อบำบัดรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจ โดยใช้สูดดมกลิ่น หรือทาลงบนผิวหนัง ทั้งนี้ควรจะเลือกซื้อน้ำมันหอมระเหยจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และก่อนใช้น้ำมันหอมระเหยกับผิวหนัง ควรเจือจางด้วยน้ำหรือน้ำมัน เนื่องจากน้ำมันหอมระเหยบริสุทธิ์จะมีฤทธิ์แรง และทำให้ระคายเคืองผิวหนัง รวมทั้งห้ามกินหรือกลืนน้ำมันหอมระเหย คราวนี้มาต่อกันที่อาหารญี่ปุ่นอย่างซูชิกันบ้างค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งอาหารญี่ปุ่นที่คนไทยนิยมกิน เพราะทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ ช่วงนี้ลองมาดูไปด้วยกันนะคะว่าซูชิเป็นเมนูสุขภาพได้อย่างไร ซูชิเป็นอาหารที่ทำโดยนำเอาข้าวมาผสมกับน้ำส้มสายชู แล้วนำไปปั้นเป็นก้อนโดยใส่หน้าเนื้อสัตว์ เนื้อปลาดิบหรือผัก บางครั้งก็อาจจะห่อด้วยสาหร่าย โดยมักจะรับประทานคู่กันกับซอสถั่วเหลือง วาซาบิ และขิงดองค่ะ ส่วนประกอบต่างๆของซูชิที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างปลาจะเป็นแหล่งโปรตีน ไอโอดีน รวมถึงวิตามินและเกลือแร่หลายชนิด โดยเฉพาะปลาแซลมอนและปลาแมคเคอเรล ซึ่งเป็นปลาจำพวกที่มีกรดไขมันจำเป็นและวิตามินดีสูง วิตามินดีเป็นสารที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับจากอาหารหรือแสงแดด โดยมีหน้าที่สำคัญในการช่วยดูดซึมแคลเซียม รวมทั้งรักษาสมดุลของแคลเซียมและฟอสฟอรัส โดยปลาเหล่านี้มีโอเมก้า 3 ที่เป็นกรดไขมันที่มีส่วนช่วยทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีงานวิจัยที่พบว่าโอเมก้า 3 อาจช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองได้ด้วยค่ะ สาหร่าย ประกอบไปด้วยสารอาหารสำคัญหลายชนิด ทั้งแมกนีเซียม แคลเซียม ฟอสฟอรัส โซเดียม เหล็ก ไอโอดีน ไทอามีน หรือวิตามิน B1 วิตามิน A วิตามิน C และวิตามิน E อีกทั้งยังจัดเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงเช่นเดียวกันกับถั่วเหลืองด้วย วาซาบิมีสารอาหารสำคัญหลายชนิด ทั้งเบต้าแคโรทีน กลูโคซิโนเลต และไอโซไทโอไซยาเนต ซึ่งเชื่อว่ามีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย ต้านการอักเสบ และต้านมะเร็งได้ค่ะ แต่วาซาบิที่วางจำหน่ายกันตามท้องตลาดบางยี่ห้อนั้น ก็อาจจะเป็นวาซาบิสังเคราะห์ที่ผลิตขึ้นมาจากต้น horseradish ผงมัสตาร์ด และสีผสมอาหาร ซึ่งให้สารอาหารแตกต่างกันกับวาซาบิแท้ที่แปรรูปมาจากต้นวาซาบิ เพราะฉะนั้นผู้บริโภคจึงควรศึกษาข้อมูลบนฉลากผลิตภัณฑ์ให้ดีก่อน เพื่อจะได้ทราบส่วนประกอบก่อนบริโภควาซาบิชนิดนั้นๆค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ